นอกจากชอบร้องเพลงแล้วชอบทำอะไรอีกคะ
ชอบไปวัดค่ะ
ไปทำอะไรลูก
ไปดู YouTube ค่ะ
<laughs> ไปวัดไปดู YouTube แล้วทำไมต้องไปที่วัดล่ะลูก
เพราะว่ามี Wi-Fi ค่ะ
โธ่แม่คุณนึกว่าจะไปศึกษาธรรมะ ที่วัดมี Wi-Fi แล้วเวลา <laughs> ขำ แล้วไปที่วัดไปหาใครอ่ะ
ไปเล่นเฉยๆค่ะ
แล้วเขามี Wi-Fi แล้วหนูก็เปิดดู YouTube
ค่ะ
หนูเปิดดูอะไรลูก YouTube
ดูเพลงค่ะ
ดูเพลง แล้วเวลาอยู่บ้านน่ะดู รายการไมค์ทองคำเด็กได้ดูบ่อยไหมลูก
ดูบ่อยค่ะ
ดูที่ไหนดูที่วัดหรือดูที่บ้าน
ดูที่บ้านค่ะ
ดูที่บ้านระหว่างดูที่บ้านกลับมาดูตรงเนี้ย มันแปลกกว่าดูในโทรทัศน์ไหมลูกแปลกกว่ากันไหม
ไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกเหมือนในทีวีไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนตรงไหนลูก
ตรงนู้น
ตรงนู้น
อ๋อไม่เหมือนตรงนู้นเองไปโตเอ้ยถามทำไม ร้องเพลงดีกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
ค่ะ